กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม มาป้อแม่พี่น้อง ก้อยเอ็นแก้ว บ่ได้กิ๋นเมินละ มากับบรรยากาศเสียง จะว่าแมงจั๊กจั่นก็บ่ใจ้ ป้อแม่พี่น้อง จิ้งหรีดหรือว่าหยังเนี่ย หากับข้าวกับป๋าลำๆ มานั่งกิ๋นตวยกั๋นครับ ป้อแม่พี่น้อง เอ็น เข้มข้น รสจัด กระเทียมโทนสด ป้อแม่พี่น้อง ป๊อด อยากจะบอกว่า อานุภาพความเข้มข้นของมันน่ะ เข้มข้นกว่ากระเทียมธรรมดาห้าเต้าเลย ป้อแม่พี่น้อง ป้อ ป๊าด ป๊าด กัดกระพุ้งแก้ม <laughs> กัดลิ้น อู้ กระเทียมโทนสด ป้อแม่ปี้น้อง อู้ ตึงว่า บ่ดีกิ๋นนักเน่อ ป้อแม่ปี้น้อง ตึงว่าถ้ากิ๋นนักอะ แสบต๊องแน่นอนอะ เข้มข้น ป้อแม่ปี้น้อง สุดยอดอะ เอ็นแก้วจะออกจืดๆ ป้อแม่ปี้น้อง เพราะฉะนั้นเฮาต้องปรุงรสจัดๆ บรรยากาศหลังฝนตก ป้อแม่ปี้น้อง ปอได้เย็นหน่อย <laughs> แต่ถ้ามันบ่ตกนะ มันอบอ้าวนะ โอ้ย จะตกก็บ่ตกนี่นะ ลมก็ปั๊ดนี่นะ ป้อ กระเทียมโทนดอง ถ้าเกิดว่าเอาไปดอง จะออกส้มๆ หวานๆ ป้อแม่ปี้น้อง แต่ถ้าเป๋นกระเทียมโทนสดอี้นะ ป๊าด รสชาติเข้มข้นกว่ากระเทียมธรรมดาหลายเต้า ป้อแม่ปี้น้อง กัดกระพุ้งแก้ม กัดลิ้น อู้ แต่ประโยชน์หลากหลาย ป้อแม่ปี้น้อง ประโยชน์นี่ได้เต็มๆ เลยอะ ไปขุดดินปลูกต้นทองหลางมา ป้อแม่ปี้น้อง อู้ เข้าติดมือขนาด เอาละป้อแม่ปี้น้อง อู้ ตึงว่า ก้อยเอ็นแก้ว ป้อแม่ปี้น้อง อู้ เอ็นแก้วนี่ก็ไปซื้อตี้เปิ้นตุ๋นมาเรียบร้อยเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ถ้ามาเริ่มตุ๋นเองมาหยังเองนะ ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ ใจ๊เวลาเมินขนาดเนาะ กว่าเอ็นมันจะเปื่อย ป้อแม่ปี้น้อง เมินหลายชั่วโมงเนาะ ก็เลยไปซื้อมา ป้อแม่ปี้น้อง ตี้ต้ม เปิ้นต้มตุ๋นเปื่อยเรียบร้อยแล้วก็เอามาก้อย ป้อแม่ปี้น้อง ก้อยรสจัดๆ เอามะนาวแป้น มะนาวแป้นส้มๆ หอมๆ แล้วก็ข้าวคงข้าวคั่ว ป้อแม่ปี้น้อง พริกผง พริกผง ตำๆ คั่วๆ ใหม่ๆ จะหอม แล้วก็ <laughs> กราบขออภัยป้อแม่ปี้น้อง อันนี้กิ๋นนักบ่ได้เน่อ สดนี่นะ ป้อแม่ปี้น้อง กระเทียมโทนสดนี่นะ อานุภาพเนี่ย ต้อมเกยกิ๋นได้ประมาณห้าหัวเนี่ย แสบต๊อง ป้อแม่ปี้น้อง วันนี้ <laughs> ขออนุญาตกิ๋นแค่สองหัวเน่อ ป้อแม่ปี้น้อง อู้ ตึงว่า เดี๋ยวเอาไปใส่ต๋ำส้มต๋ำหยังต่อ ป้อแม่ปี้น้อง กระเทียมโทน ตึงว่า เสิร์ชผ่อในกูเกิลก็ได้เนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ประโยชน์ของกระเทียมโทนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง มีหลากหลายขนาด ละลายไขมันในเส้นเลือดนู่นนี่นั่น ป้อแม่ปี้น้องเนาะ แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราได้ตวยนะ ป้อแม่ปี้น้องนี่นะ กระเทียมโทนนี่นะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ก็ลองเสิร์ช <laughs> หาผ่อเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ประโยชน์นักขนาดเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง กระเทียมโทนสดเน่อ ป้อแม่ปี้น้อง คุณค่าทางประโยชน์นักขนาดเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเนาะ คลิปนี้ก็ต้องขอตั๋วลำลาไปก่อนเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง กับวิวบรรยากาศ ด้านหลังก็จะนี่น้อย ป้อแม่ปี้น้อง ถ้าบ่มีหญ้าบังเนี่ย ป้อแม่ปี้น้อง งาม จะกับอยู่บนสวรรค์แหละ เพราะว่าอ่างเนี่ยมันอยู่บนดอยบนเขา ป้อแม่ปี้น้องเนาะ มันอยู่บนตี้สูง งามขนาดเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง จะใดก็ดูแลรักษาสุขภาพกั๋นตวยเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง คลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม